โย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 โอเค อ่ะสั้นๆนะครับ ถ้า Triple Under Side Cross Open นะครับ โอเคครับผมท่านี้นะครับก็จะประกอบด้วยการ side swing side swing แบบนี้นะครับ side swing แบบนี้แล้วก็ตามด้วยการ cross นะครับ แล้วก็คลายออกมาเป็น open นะครับอ่าก็คือจะเป็นแบบนี้ side cross open side cross open นะครับอ่าโอเคครับผม ทีนี้เรารวบสามจังหวะนี้ทำเป็นเอ่อท่าเป็น triple under นะครับ เวลาเราทำเนี่ยก็พยายามเก็บรายละเอียดของแต่ละจังหวะให้ครบนะครับ แล้วมันจะผ่านเองนะครับ เก็บจังหวะ side จังหวะ cross ออกแรงให้ครบนะครับ ออกแรงให้ครบ แล้วมันจะผ่านเอง อ่าครับผม ลองดูครับผม โอเคครับผมเนี่ยครับ อ่าโอเค ทีนี้ถามว่าปัญหาของคนฝึกท่านี้แล้วมันไม่ค่อยผ่าน มันมีอยู่นิดนึงนะครับเอ่ออย่างแรกก็คือเวลาเรากระโดดเป็น triple under เนี่ย เราต้องพยายามกระโดดให้มันสูงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะพยายามเค้นมากขึ้น พอเค้นมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ มือเรามันจะเหวี่ยงครับ มือเรามันจะเหวี่ยง พอมันอึ๊บเนี่ยมือมันก็จะเหวี่ยงอย่างนี้ พอมันเหวี่ยงเนี่ย มันก็จะทำให้ position ของมือเนี่ยในการเข้า cross เนี่ยมันเห็นป่ะเนี่ยนี่ผมเชือกสั้นเนี่ยชัดมากเลยมันไม่พออ่าเราจะชักมือลงมาเนี่ย มันจะชักไม่ค่อยทันครับ แล้วมันก็จะไปติดขาอ่าดังนั้น step แรกก็คือพยายามกระโดดให้จังหวะกระโดด take ตัวขึ้นกับจังหวะมือเนี่ยมัน แยกขาดออกจากกันให้มากที่สุดนะครับ อ่าโอเค ผมก็ไม่ได้ทำได้ดีมาก แต่ว่าก็พอทำผ่านมาดูนะครับ ก็คือพอเรากระโดดขึ้น พยายามอย่าเหวี่ยงมือช่วยเยอะนะครับ พยายามอย่าเหวี่ยงมือช่วยเยอะเพื่อให้มือเนี่ยสามารถเข้าจังหวะต่อไปได้โอเคนะครับผม อันนี้คืออันแรก อันที่สองก็คือ ตอนเรา side อ่ะอ่าพอเราย่อปุ๊บเรา side ใช่ไหมครับ เราพยายาม พยายามคุมคุมมือครับ ออกแรง side มือนี้ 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 มือที่เราปาดข้ามมา side อ่ะ ออกแรงมือนี้ให้ชัดนะครับ เป็นหลัก ส่วนมือข้างเนี้ย เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ เราตั้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับโอเค แล้วสะบัดมือนี้ให้ชัดหนึ่งอย่างนี้สองจังหวะ cross ด้วยนะครับอ่าโอเคอ่ะเรามาดูกันครับ นะครับอ่าก็คือ ตั้งมือนี้ ปัดมือนี้ มันจะเป็นสองจังหวะติดกันถูกไหมครับอ่ะถ้าเราเน้นดูมันจะเป็นหนึ่งสองอย่างนี้อ่านะครับแล้วแล้วมันจะง่ายขึ้นอ่าครับผมลองดูใหม่ นะครับ เนี่ยคือ คนที่ฝึกแล้วมันยังไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดจากการที่ จังหวะหนึ่งแล้วสองเนี่ยเราไปพึ่งมือนี้ เราไปพึ่งมือ มือข้างที่เราคิดว่ามันต้องคอร์สไปอ่ะฟาดแรงๆซึ่งจริงอ่ะมันต้องออกแรงสองมือให้มันเท่ากันแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับโอเค อ่ะดูอีกทีครับผม เนี่ยครับก็คือ ข้างนี้โอเค เราต้องออกแรงแต่ว่า ข้างนี้ถ้าลืมออกแรงมันจะไม่ได้นะครับอ่ะมาดูว่าถ้าไม่ออกแรงจะเป็นยังไง เนี่ยมันจะช้าลง มันจะช้าลงถ้าเรา เน้นจังหวะคอร์สมือนี้ไม่ได้ เน้นจังหวะคอร์สมือนี้ให้ชัดนะครับมันจะง่ายขึ้น นะครับ พอเราเติม จังหวะคอร์สมือนี้ให้ชัดมันจะง่ายขึ้นนะครับ โอเค หลักๆมีแบบนี้อ่ะ ซึ่งสุดท้าย ที่ที่ที่สำคัญก็คือ พยายามกระโดด ผมก็ยังทำไม่ได้นะแต่ว่าทำถ้าใครทำได้ทำไปเลยครับก็คือพยายามโดดขึ้นตรงๆตรงๆนะครับ เพื่อที่เราจะลอยตัวได้นานๆถ้าเรากระโดดโน้มไปข้างหน้าเนี่ยขามันจะดีดมาข้างหน้าอย่างนี้ครับมันจะเป็นการเป็นกระโดดอย่างนี้อ่าซึ่ง มันจะไม่ดีครับผม อ่ะเรามาดู เอียงข้างนิดนึงนะครับ พยายามกระโดดให้ตรงขึ้นไปให้มากที่สุดมองไปข้างหน้าครับ นะครับ มองไปข้างหน้าแล้วกระโดด อ่าครับผมนี้ มองไปข้างหน้าย่อ กระโดดติดๆกันมากๆก็ ไม่ผ่านเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผม มีทริคแล้ว ทำได้เชื่อครับลองดูครับ